เดี๋ยวมาฟังปรีโม รุ่นรากหญ้านะครับ โอเคตั้งความถี่ไว้ตรงกลางนะครับ ฟังดูกันนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ตัดความถี่ใดทิ้งเลยนะเอาตรงกลางเลยนะครับ อันนี้ซับยังไม่ได้เปิดนะครับ
กล่อมโลกเดียวดาย ให้หายวังเวง ฉันหอมเสียงเพลงไปบนโลกลอ
ทีนี้เดี๋ยวผมตัดความถี่โลออกดูนะครับ
งจงแทรกซ้อน
ครับ เสียงจะเคลียร์ใสขึ้นนะครับ
สู่พฤกษ์พงดงดอนกล่อมสิ่งพรทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า ไ
ดูชุดซับนะครับ
เท วะองค์ใด ทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานชิมพรี ว่างกลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยว ไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม้พรักแทรกซ้อนสายนาที ชีวิตในท้องวารีจงโชคดี และปลอดภั
ครับ
ย
ปรีงานดีๆนะครับเราไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะแยะเลยนะครับเสียงก็จะดีมาเลยนะครับผมบวกกับว่า sound ที่เปิดเป็น sound ดีด้วยนะครับผมเสียงก็จะเกลี้ยงจะใสจะเคลียร์นะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมในเรื่องของงานโมแท้ๆนะมีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อมาทางร้าน JKT ได้เลยนะครับราคาเริ่มต้น 1,990 บาทนะครับตัวนี้นะก็จะเริ่มตั้งแต่ 1,990 2,790 2,990 ขึ้นไปถึง 7,500 เลยนะครับนะฟรีของทางร้าน JKT นะครับอยากได้งานประมาณไหนสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ